สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะทางเรามาชี้เป้าโฮมสเตย์เล็กๆนะคะ วิวภูเขาล้อมรอบค่ะ อยู่ใจกลางชุมชนเลยนะคะ อยู่ใกล้รีสอร์ทและสวนผลไม้มากมายค่ะทุกท่าน บนเนื้อที่ ห้า ไร่ รูปทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้านะคะ กว้างคูณยาว หกสิบหกคูณหนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมตรค่ะ บรรยากาศบ้านสวนโฮมสเตย์นะคะ ร่มรื่นมีบ้านหลังเล็กๆ ห้า หลัง มีบ้านหลังใหญ่ สอง หลัง มีโรงอาหารโล่งๆหนึ่งหลังนะคะ และมีผลไม้ผสมผสานมากมายเลยค่ะ มีมะยงชิด มะม่วง มังคุด เงาะ กระท้อน ขนุน มะนาว ชะม่วง ติ้ว และไม้ดอกนะคะ น้ำไฟพร้อมค่ะ ถนนกว้าง มีไฟฟ้าสามเฟสผ่านหน้าที่ดินแล้วนะคะ อยู่ใกล้เขื่อนท่าด่านปราการชล ติดเขาวิวสวย รอบทิศทางนะคะ ทุกท่านวิว สามร้อยหกสิบ องศาเลยนะคะ ติดแหล่งท่องเที่ยวมากมายค่ะ อยู่ใกล้วังตะไคร้ นางรอง สาริกา คลองมะเดื่อ สนามกอล์ฟ สวนภูมิรักษ์นะคะ อยู่ติดชุมชนรีสอร์ทมากมายค่ะ ที่อยู่ร่วมกันกับวัฒนธรรมชุมชนชนบทอย่างลงตัวนะคะทุกท่าน ติดร้านอาหารดังแสนอร่อยนะคะ บรรยากาศดีค่ะ ปลอดโปร่งโล่งสบาย ได้อยู่กับธรรมชาตินะคะ ที่ดีสุดๆเลยนะคะ ดินดีปลูกผลไม้ได้หลายชนิดค่ะทุกท่าน เนื้อที่ ห้า ไร่ราคา สิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ เหมาะสำหรับการทำเป็นบ้านสวนต่างอากาศ หรือพัฒนาปรับปรุงเป็นรีสอร์ทหรูได้ในอนาคตนะคะ หรือทำเป็นร้านอาหารบ้านในสวนก็ดูดีค่ะ น่ามานั่งรับประทานนะคะ บรรยากาศบริสุทธิ์นะคะทุกท่าน วิวภูเขาบรรยากาศธรรมชาตินะคะ ทำเป็นสถานที่ดูแลผู้สูงอายุได้นะคะ เพราะสังคมผู้สูงอายุนะคะ ต้องการสุขภาพที่ดีค่ะ พิกัดของที่ดินแปลงนี้นะคะ อยู่ที่หมู่ที่หนึ่ง ตำบลสาริกา อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะคะ ท่านใดสนใจสามารถติดต่อโทรเข้าไปคุยกับผู้ขายได้ตามเบอร์โทรในคลิปเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ทางเราขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ